Self Love Club by MSHAPPYDIET and Plantogenic Podcast ที่จะชวนทุกคนมารู้จักร่างกายและจิตใจของตัวเองให้มากขึ้น Happy Mind Healthy Body สุขภาพจิตดี สุขภาพกายแข็งแรง มีพลังออกไปใช้ชีวิต สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเมย์ MSHAPPYDIET หรือว่าเจ้าของแบรนด์ Plantogenic นะคะ
ทูค่ะ เป็น moderator ประจำรายการนี้ค่ะ ก็วันนี้นะคะ ทูจะมาชวนคุณเมย์คุยเรื่องเกี่ยวกับยาเคมีว่าเราควรหลีกเลี่ยงการกินยาเคมีใช่ไหม แล้วก็ทำไมเราถึงควรหลีกเลี่ยงการกินยาเคมี ก็งั้นเดี๋ยวเริ่มกันเลยว่า เอ้ยที่คุณเมย์เล่าให้ทูฟังเมื่อวานนะมันแบบว่าเกี่ยวกับว่ามันเป็นประสบการณ์ของคุณเมย์เองด้วยใช่ไหม
ใช
ที่เรา
่
กินเยอะตอนเด็ก
คือหมายว่าตอนเด็กๆอ่ะ
ๆค่ะ
มันจะมีบ้านสองแบบบ้านที่ธรรมชาติบำบัดกับบ้านที่แบบเหมือนเมย์เนี่ยก็จะชอบไปโรงพยาบาลมากคือโตมากับการหาหมอและการกินยาเป็นอะไรนิดหน่อยก็คือไปโรงพยาบาลกินยาแก้หวัดกินยาแก้อักเสบยาแก้ปวดท้องกินมาเยอะมากจนถึงอายุแบบ20จนไปมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ก็คือถือว่ากินมาตลอด แล้วกินเยอะไหมหมายถึงระดับปริมาณมันมากน้อยแค่ไหนลองแบบแชร์ให้เพื่อนๆฟังเผื่อเขาจะแบบติ๊กว่าตัวเองเข้าข่ายไหม
ก็เยอะขนาดไหนก็คือเป็นหวัดปุ๊บก็คือกินยาแก้อักเสบเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผื่นขึ้นปุ๊บก็คือทายาทันทียุงกัดมียากินเผ็ดก็ก่อนกินก็จะมียาอะไรอย่างเงี้ยแล้วถือเป็นเรื่องปกติมากสำหรับเรา
หมายถึงยาก่อนกินอาหารเผ็ดอะเหรอ
ใช่คุณ
เพิ่งรู้ว่ามันมีสิ่งนั้น
มันมีคุณย่าบอกให้กินไว้เคลือบกระเพาะเราจะได้ไม่ปวดท้องอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อซึ่งจริงๆมันไม่จำเป็นต้องกินก็ได้ถูกไหม
ณจุดเนี้ยก็เพิ่งรู้ว่าไม่จำเป็นต้องกินก็ได้
<laughs> โอเคแปลว่าจริงๆคุณเมย์อยู่กับยามาตลอดเลยเราก็เลยว่าจะถามคุณเมย์ว่าเอ้ยแล้วอย่างนี้จริงๆแบบจุดเปลี่ยนไหนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเราจะไม่กินยาแล้วแล้วก็ยามันไม่ได้มีประโยชน์ขนาดนั้น
คือต้องบอกก่อนว่าเมย์ไม่ใช่หมอแล้วก็ไม่ได้เป็นคนที่แอนตี้แพทย์แผนปัจจุบันด้วยเพราะมันก็มีประโยชน์มากเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆอย่างที่บอกว่าเมย์ก็โตมากับยาเนาะแล้วก็เมื่อก่อนถ้าเกิดเรื่องที่จำได้ถึงตอนนี้ก็คือมันเป็นคนที่ผื่นขึ้นแขนตลอดเวลามา 20 ปีแล้วที่บ้านก็จะให้ทาแบบสเตียรอยด์เพราะว่ามันผื่นขึ้นแขน
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็เพิ่งมา find out ตอนแบบกลับมาจากมหาลัยแล้วอะอายุ 20 กว่าว่าแบบอ้าวแพ้นมวัวนี่หว่า
ค่ะ
แค่ไม่กินนมวัวมันก็ผื่นไม่ขึ้นแล้วแต่เราก็กินมาแบบเยอะมากเพราะว่าตอนเด็กๆที่บ้านอยากให้สูงซึ่งก็สูงจริงอะไรเงี้ยแต่ไม่รู้เกี่ยวกันหรือเปล่านะคะแต่พอเริ่มกลับมาทำ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
MSHAPPYDIET อะเราก็เริ่มศึกษาเรื่องสุขภาพมากขึ้นเขาก็จะแบบ ไม่ให้กินลองเลี่ยงนมวัวเลี่ยงแป้งสาลีอะไรพวกเนี้ยเฮ้ยปรากฏแบบผื่นหายหมดเลย
อืมอืม
ใช่เราก็เลยเริ่มแบบอ้าวสุดท้ายมันเกี่ยวกับอาหารเยอะๆนี่นาอะไรเงี้ยแล้วพอเราเริ่มกินอาหารที่ดีขึ้นเราก็เริ่มไม่สบายน้อยลงอะไรเงี้ยค่ะก็กินยาเคมีน้อยลงด้วยเพราะเมื่อก่อนกินยาแบบ
ค่ะ
Actifed Maxifed รู้จักแบบกินเยอะเอาไปทุกที่อ่ะเวลาเดินทางต้องมีอะไรเงี้ยแล้วพอเราไม่ได้กินยาพวกนั้นเยอะๆอ่ะแม้ว่าร่างกายไม่แข็งแรงขึ้นอ่ะคือเมื่อก่อนไม่สบายอย่างน้อยแบบต้องปีละครั้งสองครั้งอะไรเงี้ยที่ต้องกินยาแก้อักเสบอ่ะแต่พอเลิกกินปุ๊บอ่ะนี่ไม่สบายแบบคอก่อนนี่ไม่สบายมาแบบ
อืมกินเยอะ อืมอืม <chuckles>
นานมากแล้วจำไม่ได้ว่าครั้งสุดท้ายที่แบบต้องกินยาพวกนั้นคือเมื่อไหร่อ่ะ even แบบไทลิโนอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยกินเลยนะ
คือปวดหัวก็คือใช้วิธีการแบบว่า บรรเทาด้วยสิ่งอื่นไม่ใช่ไปกดมันใช่ไหม
ครั้งล่าสุดที่กินเพราะมันจำเป็นจริงๆตอนนั้นโควิดระบาดแล้วก็อาหารเป็นพิษ
ค่ะ
แล้ววันรุ่งขึ้นต้องบินก็เลยไม่ไหวแล้วเลยต้องยอมไปหาหมอที่โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้ยาฆ่าเชื้อแล้วก็ต้องยากินยาลดไข้เขาบอกว่าไม่งั้นจะไม่ผ่านเครื่องเอ็กซเรย์นะคะ
อ๋อ
ใช่ไม่งั้นก็จะไม่กินเลยเพราะว่าไม่ถือว่าการปวดหัวท้องเสียอะไรเงี้ยมันเป็นการขับของเสียออกจากร่างกายหมดเลย
อืมอืมอืมเพราะฉะนั้นแล้วแบบ จริงๆแล้วต้องถามคุณเมย์ก่อนว่าคุณเมย์เคยปรึกษาคุณหมอไหมว่าไอการกินยานั้นอะมันคือการที่มันไปแก้ที่ต้นเหตุของการแพ้หรือว่าการที่เราอักเสบหรือเปล่าหรือจริงๆมันคือการไปกดให้ไม่ให้เรารู้สึกมากกว่า
คือจริงๆเมย์ก็ไม่ได้ถามคุณหมอโดยตรงหรอกนะเพราะเมย์ก็มีญาติเป็นคุณหมอหลายคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยถ้ามาถามเรื่องแบบ
ค่ะ ค่ะ
alternative หรือแพทย์ทางเลือกเขาเขาจะไม่รู้หรอกเพราะว่าตอนที่เขาเรียนแพทย์อ่ะเขาจะเรียนเฉพาะวิธีวินิจฉัยโรคแล้วก็จ่ายยาตามที่มันเหมาะกับโรคเพราะฉะนั้นอ่ะการที่จะมาให้บำบัดด้วยอาหารการบำบัดด้วยไลฟ์สไตล์เนี่ยจะไม่ถนัดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเมย์ไปศึกษาเรื่องแพทย์ทางเลือกเยอะขึ้นเนี่ยก็คือจะเคยอ่านแล้วว่าแบบแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยจริงๆวิธีที่เขารักษาเนี่ยหมอแต่ละคนจะเป็น
ค่ะ ค่ะ อืมอืม อืมอืม
specialist แต่ละด้านหมอหัวใจหมอกระดูกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาจะรักษาแต่ส่วนของเขาแต่เขาก็จะบอกเลยว่ายาที่เขาให้อะแน่นอนมันมีเอฟเฟกต์ในอวัยวะอื่นของร่างกายอยู่แล้วบางทีจะตีกันบางทีจะอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีสารตกค้าง
อืม อืม ค่ะ
ก็มันก็เลยเอาแล้วมันก็ไม่ดีสิอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลองคิดดูคือแบบคุณย่ามันก็เป็นแบบเบาหวานอากงเป็นโรคไตอะไรอย่างเงี้ยค่ะยาที่เขาให้ส่วนมากเนี่ยมันไม่ใช่ยาแก้โรคเบาหวานหรือว่ายาแก้โรคไตนะจริงๆมันไม่มียาพวกนั้นเพราะโรคพวกนี้มันเกิดจากไลฟ์สไตล์
อืม อืม อาเออจริงๆ
มันต้องแก้ด้วยไลฟ์สไตล์แต่ว่ายาที่เขากินอ่ะมันคือยาระงับอาการหรือว่ายาเพื่อพยุงแบบอวัยวะต่างๆในร่างกายของเราอ่ะ
ให้มันทำงานปกติต่อไปได้
ใช่ด้วยยานะ
อืม
ใช่
อาพอเข้าใจอยู่เพราะว่าทัวเคยอ่านมาเขาบอกว่าจริงๆแล้วเวลาที่เราปวดหรืออะไรอะมันคือการที่กินยาเพื่อไปสั่งสมองว่าไม่ให้รู้สึกปวด
ใช่
เออซึ่งจริงๆอะมันยังปวดอยู่
ยาแก้ปวดอ่ะ อืม
อืมเพราะฉะนั้นแล้วก็น่าจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่จริงๆเราควรเลี่ยงเขาเรียกว่าเลี่ยงละกันไม่ได้บอกว่างดหรอกเพราะบางอาการมันก็อาจจะต้องใช้ยานั้นจริงๆเพราะว่าเราก็ไม่ได้บอกว่าเราแอนตี้นะแต่ว่าแค่ว่าถ้าเกิดกินเยอะๆมันก็อาจจะทำให้ร่างกายมันแบบพึ่งพามากเกินไปใช่ไหม
แค่อยากชวนทุกคนมาสังเกตว่าทำไมเราถึงเป็นโรคนั้นๆมากกว่าค่ะ
ค่ะ
คือเข้าใจว่ายาแผนปัจจุบันเนี่ยมีประโยชน์มากกับโรคที่มันเฉียบพลันเช่นแบบตกบันไดรถชนต้องห้ามเลือดหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันมีประโยชน์แต่โรคเรื้อรังคือพวกNCD
อืม
หรือโรคที่ไม่ได้ติดต่อมันเป็นโรคจากไลฟ์สไตล์ทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันหัวใจไตอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้ลองไปบำบัดด้วยการเปลี่ยนไลฟ์สไตล์หรืออาหารควบคู่กับการกินยาอาจจะค่อยๆลดได้เพราะจริงๆแล้วหมายว่าแบบ
ค่ะ อืม
ธรรมชาติบำบัดหรือการเปลี่ยนไลฟ์สไตล์มันรักษาตอนที่เมย์เรียนอ่ะเขาบอกมันรักษาได้เกือบทุกโรคนะแต่ไม่ใช่ทุกคน
อืมอืม
เพราะว่ามันต้องใช้ความอดทน
เกือบทุกโรคแต่ไม่ใช่ทุกคน
ใช่เพราะมันต้องเป็นคนที่มีความตั้งใจแน่วแน่ในการเปลี่ยนไลฟ์สไตล์จริงๆ
อืมอืมพอพูดอย่างนี้เราก็รู้นึกถึงที่คุณยายกับคุณน้าทัวเขาจะทานยาเยอะเพราะว่าโรคหัวใจความดันอะไรต่างๆแต่ทูว่าถ้าเราพยายามปรับจากการกินด้วยอ่ะกับไลฟ์สไตล์อย่างที่คุณเมย์ว่ามันก็ดีกว่าการที่เรากินยาเยอะเกินไปเนาะ คือทูว่ามันอันเนี้ยเราอ่ะชวนกันพูดในมุมของการที่เรา exceed maximum อะคือแบบเรากินเยอะเกินมันก็ทำให้ร่างกายแบบว่าไม่ค่อยดีอ่ะ
คือเห็นจากประสบการณ์ที่บ้านตัวเองแหละอากงคุณย่าต้องพึ่งพายาและหมอเยอะ
ค่ะ
ก็อยากชวนทุกคนลองมาพึ่งพาร่างกายเราเขาฉลาดจริงๆ
อืม
ที่เรามีอาการต่างๆ
อืม
คือเขาพยายามเป็นสัญญาณบอกเราตั้งแต่เนิ่นๆเลยอะว่าแบบ
ค่ะ
เราไม่ปกตินะ เราใช้ชีวิตผิดอยู่นะ ช่วยฟังเขาหน่อย แล้วมันก็จะไม่เป็นโรคเรื้อรังเหล่านี้
จริงซึ่งมันสังเกตได้จากอะไรบ้างคะ
คือเคยไปเข้าคอร์สธรรมชาติบำบัดเขาก็จะสอนเลยว่าคนเราอะร่างกายฉลาดมาก โดยปกติทุกวันเนี่ยมันจะมีการขับของเสียออกจากร่างกายอยู่แล้ว ถ้าเกิดร่างกายเราไม่ได้ป่วยหรือไม่มีความอักเสบเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะขับด้วยการแบบหายใจ เหงื่อ อุจจาระปัสสาวะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือมีประจำเดือนใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเนี่ยคือเป็นการดูว่าถ้าเกิดระบบพวกนี้เราปกติก็คือร่างกายเราดี
อืมอืม
แต่ถ้าเกิดว่าเราเริ่มมีของเสียหรือว่าใช้ชีวิตที่ไม่
อืม
balance แล้วเนี่ย มันก็จะมีสัญญาณต่างๆ เช่น ปวดหัว ปวดท้อง สิว ผื่น อะไรพวกนี้เริ่ม
อืมประจำเดือนมาไม่ปกติ
ใช่ อันเนี้ยคือไม่ปกติตามชื่อเลย
ใช่
ก็แทนที่จะแบบไอ้ปวดหัวกินยาแก้ปวดหัว ปวดท้องกินยาแก้ปวดท้อง โอเคถ้าเกิดตอนนั้น
ประจำเดือนไม่มากินยากระตุ้นอะไร
คือตอนนั้นถ้าต้องมีอะไรที่ต้องไปทำอ่ะก็กินเข้าไปได้ แต่ช่วย step back แล้วมาสังเกตหน่อยว่า เอ๊ะทำไมฉันปวดหัวอีกแล้ว ทำไมฉันแบบปวดท้องอีกแล้ว
อืม ทำไมประจำเดือนไม่มา
ใช่ ขาดสารอาหารหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย
หรือว่า ช่วงนั้นเครียดก็อาจจะทำให้ประจำเดือนไม่มา
ใช่
ลองให้คุณเมย์ยกตัวอย่างนิดนึงว่าแต่ละอันที่บอกอ่ะ5อย่างที่ร่างกายขับของเสียถ้าเราสังเกตตัวเองว่าอะไรเป็นสัญญาณของ5อย่างนี้ที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ปกติ อืม
อย่างเหงื่ออย่างเงี้ยค่ะ บางคนคิดว่าตัวเองเป็นคนแบบเหงื่อออกยาก ซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยเมย์เป็นคนที่แบบไม่ sporty เลยทุกคน ไม่ได้โตมากับการที่แบบชอบออกกำลังกาย ออกกำลังกายแรกๆก็คือเหงื่อออกยากมากเลยนะ
อืม ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้เมย์ว่าต่อมเหงื่อมันได้ทำงานหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ โอ้โห วิ่งแบบอยู่ในห้องแอร์ออกกำลังกายมันก็เหงื่อออกได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แล้วก็เรื่องประจำเดือน บางทีถ้าเกิดเราประจำเดือนไม่มาทุกเดือนอะไรเงี้ย มันก็ไม่ปกติ อาจจะขาดสารอาหารขาดไขมันดีหรือเปล่าเครียดหรือเปล่า
อืม หรืออาจจะเป็นโรคหรือเปล่าเช่น
ใช่
PCOS อะไรอย่างนี้
ปวดท้องประจำเดือน อ่ะ ก็ที่บอกปวดท้องเป็นความไม่ปกติเนาะ ก็ไม่ปกตินะ
ค่ะ
เราอาจจะแบบมีซีสต์หรือเปล่า
อืม
ลมเยอะหรือเปล่า อะไรเงี้ย
ซึ่งจริงๆการปวดท้องประจำเดือนมากๆอ่ะไม่อยากให้นับว่ามันเป็นเรื่องปกติหมายถึงว่าเราควรที่จะไปพบแพทย์หรือว่าควรที่จะหาสาเหตุของการที่เราปวดท้องบิดหรือว่ามากกว่าปกติ
ใช่
ซึ่งตรงเนี้ยมันถ้าเกิดสมมติเราแก้ที่ต้นเหตุอะไรต่างๆแต่ถ้าเกิดคนที่ปวดท้องธรรมดาทั่วไปถือว่ามันแก้ด้วยการกินได้แบบการกินอาหารบางอย่างหรือสมุนไพรบางอย่างอาจจะช่วยลดอาการปวดท้องหรือว่าการที่เราออกกำลังกายอย่างที่เราเคยพูดกันไปแล้วอ่ะมันก็จะทำให้ร่างกายบีบตัวดีขึ้นค่ะ
ค่ะ ใช่ อย่างเมื่อก่อนเนี่ยก็เป็นคนสังเกตตัวเองไม่เป็น อย่างที่บอกว่าผื่นขึ้นมา 20 ปี ทุกคนมันนานมากเลยนะ
นานนานจริงๆนะ
แล้วมันเป็นสัญญาณอย่างชัดเจนมากว่าอยู่ทำอะไรสักอย่างผิดกับร่างกาย อยู่ถึงผื่นขึ้น 20 ปีอะ
เออซึ่งคุณเมย์ปล่อยมา20ปีได้ยังไงก่อน
ก็ที่บ้านก็ เชื่อในการกินยาไงเอาผื่นขึ้นก็เป็นไปได้ก็ผื่นขึ้นกันหลายคนในบ้านแล้วก็ทายากันทุกคนในบ้าน
อืม โอ้ก็คือเรียกว่า
คือไม่ได้แบบเข้าใจใน concept ที่ว่า
อืมอืม
หมอที่ดีที่สุดคือร่างกายเราเองนะทุกคนเราต้องแบบสังเกตเขาพยายามรักษาตัวเองแล้วเขาพยายามขับพิษแล้วแต่เราก็ไม่ได้สนใจเขาอะไรอย่างเงี้ย
จริง ซึ่งเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพออย่างที่คุณเมย์ว่าพอเป็นเรื่องเหงื่อมันก็อาจจะขับออกมาในรูปแบบของรูขุมข่นหรือผิวหนังของเราว่าแบบเอ้ยมันมีผื่นคันหรือว่ามันมีจ้ำจ้ำอะไรหรือเปล่าเนี่ยลองสังเกตดูแล้วก็เรื่องอุจจาระกับปัสสาวะเนาะ
ใช อืม ใช่ น้ำมูกเสลดอะไรอย่างเงี้ยคือการขับของเสียออกมาทั้งสิ้น
ก็นับหมด เพราะฉะนั้นก็เนี่ยแหละลองสังเกตตัวเองดูขี้มูกอะไรต่างๆก็
ใช่ ใช่ถ้าเราแบบกินยากดไว้มันก็ไม่ออกอีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะบอกว่าการกินยาเคมีเยอะๆอ่ะ
ลองดู ค่ะ
ส่วนตัวเมย์สังเกตว่ามันทำให้ภูมิต่ำอย่างที่เมทาสเตียรอยด์มานานๆอะไรเงี้ยมันก็เกี่ยวว่าทำให้แบบภูมิคุ้มกันระบบภูมิคุ้มกันตัวเองทำงานได้ไม่ดีขนาดนั้นอะไรเงี้ยจนตอนนี้ที่แบบไม่ได้กินยาเคมีมานานๆเลยว่าภูมิคุ้มกันมันดีขึ้นเยอะมาก
ค่ะ อืมอืม อืมมันเหมือนมันทำให้ร่างกายของเราได้ใช้ศักยภาพของตัวเอง่
ใช แบบคนรอบข้างป่วยแล้วก็ยังรอดอยู่หรืออะไรเงี้ย
เออจริงจริงจริงก็เพราะฉะนั้นก็คลิปนี้เราเลยอยากจะมา
ใช่
encourage ให้ทุกคนเนาะหันมารู้จักร่างกายของเราหรือว่าดูการขับของเสียของร่างกายในส่วนต่างๆเพื่อให้ดูว่าเอ้ยมันมีการผิดปกติตรงจุดไหนหรือเปล่าถ้าเกิดมีการผิดปกติเราก็ค่อยไปพบแพทย์แต่ไม่ใช่การกินยาเป็นทางหลักอ่ะ
ใช่ อืม ใช่ ใช่ฟังสัญญาณจากร่างกายตัวเองแล้วก็
อืม
Google ดูก็ได้ว่ามันมีวิธีอะไรในการแบบ
เฮ้ยแต่บางที Google ดูคุณเมย์มันเราอาจจะกลายเป็นโรคร้ายแรงขึ้นมาเลยก็ได้นะ
เอาไงดีล่ะ ต้องบอกว่าอะไรเพราะไปหาหมอเขาไม่มีเชื่อพวกนี้อยู่แล้วอะเขาก็ให้กินยา
ถูกว่ามันคือการที่เราศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็ไปคุยกับคุณหมอประกอบกับการตัดสินใจของเราด้วยว่าเอ้ยมันไม่ได้ร้ายแรงขั้นนั้นนะหรือว่ามันน่าจะประมาณไหนก็คือเขาเรียกว่าปรึกษาคุณหมอแล้วก็คุยกับคุณหมอเพราะว่ารุ่นน้องทูก็เป็นหมอเขาก็บอกว่า
อืมโอเค อืม อืม
คนไข้ก็จะมีหลายประเภท
<chuckles> แบบเอายามาเลยจ้า
ประเภทเราอาจจะเป็นประเภทแบบว่าขี้สงสัยและจัดอยู่ในกลุ่มที่
หมอจะรำคาญ
ถ้าเกิดสมมติเราไปหาหมออะ
อืม
ถ้าเกิดเราเป็นอะไรนิดหน่อยหมออาจจะสั่งตรวจยกใหญ่ก็ได้เพราะว่าเราจะเป็นคนสงสัยเยอะตรงนั้นหรือเปล่าตรงนี้หรือเปล่าเป็นอันนี้หรือเปล่าซึ่งถ้าเกิดมาพบตอนหลังว่าเราเป็นโรคขึ้นมา
อืม
เราก็อาจจะฟ้องหมอไงว่าแล้วทำไมไม่ส่งตรวจฉันตั้งแต่แรก
แล้วแม้ว่าคนไข้ต้องไม่กลัวที่จะถามหม่อบางคนไม่กล้าถามกลับหรือว่าแบบขอข้อมูลเพิ่มอะไรเงี้ยแล้วเราต้องใจกล้าๆทุกคนเพราะเดี๋ยวนี้เวลาหมอเป็นเงินเป็นทองมากยิ่งโรงพยาบาลเอกชนไม่มีเวลาแบบ5
ใช จริง ใช่
นาทีอะไรเงี้ย
อืม
ต้องถามไปแล้วเขาก็จะแบบ
ต้องถามด้วยว่าแล้วยาที่สั่งมาแต่ละตัวกินเพื่ออะไรถือว่าอันนี้สำคัญเพราะว่า
เออ
น้องสาวเคยไปหาคุณหมอแล้วปรากฏคุณหมอจ่ายยามาเยอะมากแล้วน้องสาวก็เลยถามว่าแล้วเอานี้กินเพื่ออะไรคะแล้วตัวนี้จำเป็นต้องกินไหมปรากฏเขาบอกว่าอ่ะงั้นไม่จำเป็นครับงั้นก็กินแค่นี้
อืม ใช่แม่ก็เป็นตอนแรกให้5ตัดเหลือ2
เพราะฉะนั้นจริงๆเรากินแค่2ก็ได้ไงเราไม่ต้องกินถึง5หรือจริงๆเราอาจจะกินแค่ตัวเดียวก็ได้ที่มันรักษาอาการหลักๆของโรคที่เราเป็น
ค่ะ ใช่
เพราะฉะนั้นก็เนี่ยแหละฝึกในการตั้งคำถามแล้วก็การสังเกตดูว่าจริงๆแล้วเราควรกินมากหรือน้อยแค่ไหนแล้วก็เอามาปรับให้เข้ากับร่างกายตัวเองแต่ว่าต้องบอกว่าเราไม่ได้สนับสนุนให้งดยาเคมีนะ
ใช่ใช่ปรึกษาคุณหมอด้วยนะคะ
ใช่ใช่ต้องมีวิจารณญาณในการตัดสินใจด้วยก็อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าความตั้งใจของเราที่ออกมาทำคลิปนี้เพราะไม่อยากให้คนกินยาเยอะเกิน ก็วันนี้เราสองคนก็ลาไปก่อนถ้าเกิดเพื่อนๆมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรก็พิมพ์มาคุยกันได้นะคะไม่ว่าจะเป็นในช่องทาง YouTube IG แล้วก็ Facebook ถ้าเกิดเราหาคำตอบได้เนี่ยเราก็จะไปหาคำตอบมาให้ค่ะก็เดี๋ยวพบกันใหม่ episode หน้านะคะวันนี้เราสองคนก็ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย